สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีเคล็ดลับมาแนะนำนะครับปลูกผักอย่างไรให้สวยให้เขียว ให้หวานให้กรอบแบบนี้นะครับผมเคล็ดลับก็คือ นี่ครับผม สิ่งที่ช่วยให้ผักของเราเขียวและงามนะครับผมก็คือตัวนี้ ช่วยได้แน่นอน 100% นะครับผม มันคืออะไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม ว้าว สวัสดีครับผมเช้านี้ก็พามาชมแปลงผักสลัดนะครับผม แปลงผักสลัดที่ปลูกไว้เมื่อ หลังปีใหม่นะครับผมเราก็มาปลูกผักสลัดไว้นะครับผมตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำการตัดแล้วนะครับผมอีกประมาณ 1-2 วันนะครับผมเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมอีก 2 วันนะครับ เราก็จะมาทำการตัดแล้วนะครับ นี่คือแปลงผักสลัดกรีนคอสนะครับผมกรีนคอสนะครับผมเคล็ดลับที่ทำให้ผักของเราสวยงามได้แบบนี้นะครับผมเคล็ดลับก็มีอยู่ ง่ายๆจริงๆนะผมใช้น้ำหมักตัวนี้หลักๆเลยนะครับผมก็คือน้ำหมักชนิดนี้ครับผมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับผม จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวส่วนวิธีการทำก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับใส่ทุก 3 วันนะครับผมจะใส่ ง่ายๆ คือจันทร์พุธศุกร์นะครับผมก็จะผสมน้ำ1ช้อนโต๊ะต่อ1บัวและน้ำ1บัวนะครับผม เราก็รดทุกๆเช้านะครับผม นี่ครับรดทุกๆเช้า เราก็จะได้ผักที่เขียวขจีแบบนี้นะครับผมนี่คือผักสลัด ที่เราปลูกไว้ ตั้งใจ ว่าจะ ตัดในช่วงนี่ครับหลังวาเลนไทน์นะครับผมก็จะตัดในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ นี่สวยงามมากเลยครับผมนี่คือ1แปลงนะครับผม นี่คือแปลงที่2นะครับแปลงที่2ก็คือกรีนคอสเหมือนกันนะครับผมแปลงที่3ก็กรีนคอสเหมือนกันนะครับผมสาเหตุที่ปลูก ชนิดเดียว หลายๆแปลงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ปลูก1ชนิดต่อ1แปลงนะครับแต่ปรากฏว่า หลายๆท่าน ต้องการนะครับผมต้องการ อยากจะได้กรีนคอสเน้นๆนะครับผม กรีนคอสเน้นๆก็คือใช้กรีนคอสเยอะๆนะครับผมก็เลยจัดให้เลยครับ มารอบนี้ กรีนคอสเน้นๆเลยครับผม3แปลงเต็มๆเลยครับ3แปลงเต็มๆแบบนี้นะครับผม นี่คือ แปลงผักสลัดของเรานะครับผมผักสลัดกรีนคอสงามๆนะครับผมสวยงามได้ถ้าเราใช้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบนี้นะครับผมช่วยได้จริงๆครับลองดูนะครับ ไม่ได้ใช้ชนิดอื่นนะครับผมใช้ชนิดนี้นะครับผม แต่ว่าลักษณะสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก่อนการปลูกผักทุกครั้งนะครับ เราต้องทำการเตรียมแปลงนะครับผมเตรียมแปลงผักให้พร้อมนะครับผมเตรียมแปลงผักให้พร้อมก็คือผสมดินผสมอาหารให้เขาได้ครบนะครับผมก่อนที่จะปลูกผักนะครับ ตากดิน ที่สำคัญก็คือตากดินประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมจากนั้น ก็ ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงเพิ่มไปนะครับผมหมักไว้นะครับผมแล้วก็ต้นกล้าต้นพันธุ์เราก็ต้องแข็งแรงสวยงามด้วยนะครับ เราจึงจะได้ผักที่สวยงาม จากนั้นทุก 3 วันเราก็จะ รดน้ำผักชนิดนี้นะครับผม รดน้ำด้วยน้ำหมักชนิดนี้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวช่วยได้จริงๆนะครับผมช่วยได้มากเลยครับผมเป็นปุ๋ยชนิดน้ำปุ๋ยทางใบนะครับ ส่วนปุ๋ยทางดินเราก็จะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหลังจากที่ปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์หรือ 14 วันนะครับ ต้นกล้าเขาก็จะตั้ง ตัวตั้งต้นได้ แข็งแรงจากนั้นเราก็ทำการ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักระหว่างโคลนต้นของเขานะครับ ผมจะใช้ มูล หมูนะครับปุ๋ยขี้หมูนะครับผมปลูกไว้นะครับผม ปุ๋ยขี้หมูใส่แล้วเราก็พรวนดินก่อนนะครับ โดยใช้ ไม้หรือใช้ คลาดใช้ ตะแกรงเล็กๆนะครับที่มีลักษณะเป็นคล้ายคลาดนะครับผมเราก็ ขูดไปตามร่องของผักสลัดกรีนคอสนะครับ จากนั้นเราก็ นำมูลสัตว์มาโรยนะครับผม นี่คือเคล็ดลับในการทำให้ ผักของเราสวยงามนะครับผม หนึ่งเตรียมดินให้พร้อมนะครับผมสองก็คือใส่ มูลสัตว์หลังจากปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับผม จากนั้นเราก็รดน้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว 3 วันครั้งนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมใส่น้อยๆใส่บ่อยๆ ก็จะทำให้ผักของเราสวยงามแบบนี้นะครับผมแปลงสุดท้ายของเราก็จะปลูก อยู่ 3 ชนิดนะครับผม Green Oak Red Oak แล้วก็ Butterhead นะครับผมตอนนี้ Green Oak ก็เป็นพืชที่โตเร็วกว่าชนิดอื่นนะครับ เป็นสลัดชนิดที่โตเร็ว ส่วนนี้ก็จะเป็นสลัดที่โตช้านะครับผมพอดีแปลงนี้งวดนี้ผมเพาะพร้อมกันนะครับผม จึงทำให้การเจริญเติบโตไม่พร้อมกัน Green Oak จะโตก่อนคนอื่นนะครับ จากนั้นก็จะเป็น Green Cos สุดท้ายก็จะเป็น Red Oak นะครับผม แต่รอบนี้มีผักชนิดนี้มาผสมนะครับผม นี่ก็คือ Butterhead นะครับผม Butterhead ปลูกแซมไว้ แทรกไว้ ในแปลงผักของเรา นี่คืออีกมุมนะครับผมอีกมุมด้านข้างนะครับ พามาชมมุมด้านข้างของเรา ฝั่งของอีกฝั่งนะครับ นี่ครับผมเป็นไงบ้างครับ เขียวขจีสวยงาม มากๆ นี่คือแปลงผักสลัดอินทรีย์นะครับผม ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับ ปลูกเองทานเองอร่อยเองปลอดภัย 100%นะครับผม ผักสลัดกรีนคอส บัตเตอร์เฮด กรีนโอ๊กและเรดโอ๊กนะครับ เราจะปลูกอยู่ 3 ชนิด 4 ชนิดนะครับผมแปลงผักแปลงนี้นี่คือมุมสูงมุมไกลของเรานะครับ แปลงผักสลัดของเรา สวยงาม ทุกๆเช้านะครับ ผักสลัดกรีนคอส งามงามงามฝั่งนี้ก็ สวยงามมากครับ ถ้าผักเขาพร้อมที่จะตัดนะครับ ถ้ากรีนคอสนะครับเขาก็จะห่อแบบนี้แต่อันนี้ก็เพิ่งห่อนะครับ การเพิ่งห่อทำให้ ผักจะยังไม่ได้ข้างในเขายังไม่ได้ห่อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะ ด้านนอกนะครับผม ถ้าเขาห่อจริงๆด้านในเขาจะ แน่นนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่แน่นนะครับ รออีกสักพักนะครับ ก็จะแน่นและก็ สวยงาม พร้อมทานได้ยอด อ่อนๆอวบๆทานกันแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับผมนี่คือ ผักสลัดของเรา ไว้ข้างบ้านแบบนี้นะครับผม ข้างบ้านแบบไหน ข้างบ้านแบบนี้นะครับ ข้างบ้านจริงๆครับ ข้างบ้าน ห่างออกมา1ฟุตบาทนะครับผมเราก็มาปลูกแปลงผัก สลัดไว้ ได้ทานแน่นอนครับผมสาเหตุที่ปลูกแปลงผักยกสูงแบบนี้นะครับผมเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราปลูกใส่พื้นก็จะมีทั้งแมวทั้งสุนัขนะครับ มาเหยียบมาย่ำแปลงผักเรา ผมก็เลยตัดสินใจ ทำ แปลงยกสูงขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้เราได้แปลงผักที่ สูงแล้วก็ปลอดภัยจาก สิ่งรบกวนนะครับผม ดูข้างบ้านแบบไหนนะครับจะพามาชมครับ แปลงผักข้างบ้านแบบนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะปลูกผักกระถางนะครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงที่สุดนะครับผมส่วนข้างบ้านตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัด โดยใช้มุงหลังคา ผ้า PE นะครับผมกันฝุ่นกันแดด ได้เป็นอย่างดีกันน้ำฝน ส่วนหน้าบ้านก็จะปลูกผักกุ้ยช่ายและกะหล่ำปลีนะครับผม นี่มาแนะนำ กะหล่ำปลีหัวนี้ใหญ่มากๆนะครับผม สวยทุกหัวเลยนะครับผมกะหล่ำปลีรอบนี้ปลูกรอบที่2นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านยามเช้า ของเรานะครับผมปลูกผักสลัด พืชผักสวนครัวทั่วไปนะครับผม สวยงามยามเช้า นี่ส่วนมุมนี้ก็จะ ประมาณนี้นี่อีกมุมหนึ่งที่สวยๆนะครับผักกุ้ยช่าย หรือผักแป้นนะครับ เราก็จะปลูกด้วยนะครับผม ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้ ปลูกผักหน้าบ้านหน้าบ้านแบบไหนหน้าบ้านข้างบ้านแบบนี้ครับ ข้างบ้านจริงๆแล้วนี่คือแปลงผักสลัดนะครับผม ผักจนผู้ใหญ่บ้านนำป้ายมาติดให้นะครับผม นี่ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ปลูกผักกินเองจริงๆครับ ปลอดภัย 100% นี่ ผักที่เราปลูกก็ยังจะมีนี่ครับอีกชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำ กระหล่ำดอกนะครับเป็นพืชที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดปลูกง่ายโตเร็วนะครับผมอันนี้ก็เก็บกินไปหลายหัวแล้วนะครับผม กระหล่ำดอกพริกมะเขือ นี่มาดู3ต้นนี้4ต้นนี้โอ้โห อีกวัน2วันน่าจะ พร้อมตัดแล้วครับนี่ครับผม กระหล่ำดอกสวยๆว้าว ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผมปลูกไว้ได้ทานแน่นอนครับอร่อยที่สำคัญอร่อย และปลอดภัย ผักสลัดนี่ ผักสลัดของเราก็ไม่น้อยหน้าครับตอนนี้สวยงามเขียวขจีสุดๆเลยครับผม พาไปชมกระหล่ำอันนี้ก็จะเป็นกระหล่ำปีนะครับผมปลูกใส่ดินนะครับชุดนี้ นี่ก็จะเป็น ผักเคล ผักเคลสวยๆ นี่ตัวนี้เดี๋ยวจะขยายนะครับอันนี้ก็คือผักปูเล่นะครับผมผักปูเล่ผักอีกหนึ่งชนิดที่น่าปลูกเหมือนกันครับผม อันนี้ก็ butterhead ใส่ถังนะครับผม ฟุบ นี่สิ่งที่อยากแนะนำของเรา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมสิ่งที่ช่วยให้เรา ทำให้ผักเรางามได้นะครับผมจริงๆนะครับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ขวดละ ซาวเดียว <laughs> รดน้ำได้ เป็นเดือนนะครับผมรดผักได้เป็นเดือนคุ้มค่ามากๆครับผม นี่คือแปลงผักสลัดของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง สาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะครับผมจะมา แนะนำเคล็ดลับในการปลูกผัก ยังไงให้งามๆแล้วก็ มาแนะนำไอเดียดีๆในการปลูกผักให้ชม เรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ